สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอนครับผม พอกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะคือเก่าครับผม หลังจากบ่ได้ลงชลประทานมาสองมื้อคายากหว่านข้าว คิดฮอดอยู่ห้อยๆ กลับมาคือเก่าครับผม กลับมามื้อนี้ก็สิมาใส่เบ็ด ได้เหยื่อนี่พี่น้อง มื้อนี้ได้ อัน ลูกอ๊อด หรือว่าฮวกกบล่ะครับผม กับแม่เป้งมดแดงคือเก่า ถ้าเกิดซุว่าลูกอ๊อดหรือว่าฮวกกบบ่พอก็สิเอาแม่เป้งใส่ครับผม บรรยากาศหมายใส่เบ็ดก็เป็นนี่แหละครับผม บริเวณชลประทานห้วยสักแลนครับผม ตอนนี้เขาเจ้าล่ามควายอยู่ <laughs> ไปใกล้บ่ได้ เดี๋ยวมันสิไล่ชน นี่แหละครับผม บริเวณที่จะใส่ มา ใส่กันเลยครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เบ็ดหลาย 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 ปลามันตื่น พ่อใหญ่ชายบึ้นไปว่าหั่น คือสิตัวใหญ่เติบอยู่ <laughs> ปลายังบุญ เสียงปลาสวบกุบกับกุบกับอยู่พี่น้อง ปลาหลายๆ มันบ่ขึ้นมากินเหยื่อครับผม มา ขึ้นมากินเด้อ ช่วงนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง มีแต่ครึ้มซื่อๆ ก็เปิดโอกาสให้คนหว่านข้าวครับผม พ่อใหญ่ชายก็กำลังหว่านอยู่ สิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายครับผม หลังจากนั้นจังมาลุ้นเอาตอนยามว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่ครับผม ลูกอ๊อด ครับผม จั่งมาลุ้นกันมื้อแลงพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมาน สิเป็นคือคิดไว้บ่ เหยื่อ เขาว่าเหยื่อลูกอ๊อด เหยื่อลูกกบนี่ ปลาค่อ ปลาดุกมันมักครับผม พ้อกันใหม่มื้อแลงครับ ครับพี่น้องผม พ่อใหญ่ชายหัวกะกลับมาจากชลประทานครับผม ไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วกะย่างยามกลับครับพี่น้อง ผมบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่คาดฝัน บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิอลังการงานสร้างปานนี้ครับผม นี่เบิ่งผลงานพี่น้อง ปลาค่อล้วนๆเลยบาดบ่ อันนี้บ่แม่นได้จัดฉากเลยครับผม นี่ พ่อใหญ่ชายจนปาดเบ็ดมาเลยสามสี่คัน สามคันครับผม ปาดเชือกเบ็ดมาเลย เพราะว่ามันกินเลิก นี่ครับผมพี่น้อง สามตัวใหญ่ๆ นี่ครับผม นี่ผลงาน บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม พุ้นล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นโลครับผม พุ้นล่ะ ดึงเบ็ดเข้าไปอยู่ในผักตบครับผม หาเบ็ดก็บ่เห็น เบ็ดโกงของน้องเข้าไปอยู่ในผักตบ ไคแน่แต่ว่าบ่หลุด นี่ตัวนี้ก็เชือกเบ็ด เบ็ดก็ยังคาปากอยู่ครับผม นี่ตัวหนึ่งครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับผม ขนาดส่ำกัน สามตัวครับผม ปลาค่อล้วนๆ เดี๋ยวอีกจักหน่อยลงไปยามใหม่พี่น้อง <laughs> บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิกินดีปานนี้ครับผม หมานอีหลี พุ้น สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวจักหน่อยพ้อกันอยู่ชลประทานครับผม อาบน้ำกินข้าวก่อน <laughs> บ่คิดบ่ฝัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอน 2 ทุ่มอีกเทื่อนึงครับผม บ่แม่น 2 ทุ่มไหม 3 ทุ่มแล้วล่ะ อันนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดครับพี่น้องผม หลังจากตอนช่วงกลางเว็นนี่ก็ย่างยามกลับพี่น้อง ยามกลับแล้วก็ได้ไปสามตัว ตัวหนึ่งนั่นโล ปลาค่อ ปลาค่อน้ำหนักเป็นโลครับผมตัวนั้น บาดนี้นอกนั้นก็อีกสองตัวนั่นก็ตัวละ สองตัวนั่น 8 ขีดครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นยามกันอีกพี่น้อง สิหมานคือรอบกลางเว็นบ่ครับผม นี่ร้อนแกกแซก ไปลุ้นกันต่อครับผม สิหมานคือช่วงกลางเว็นบ่ ช่วงกลางเว็นหมานแล้วล่ะ รอบนี้จะหมานหรือเปล่า หลังนี้เงียบครับผม ยังเงียบอยู่ พ่อใหญ่ชายก็สิถ่ายให้เบิ่งเฉพาะหลังที่มันติดอยู่พี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ หลังนี้ก็เงียบ ยังเงียบอยู่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่า ลมเย็นสบายดีครับผม บ่ฮู้ว่าฝนตกทางใดเนาะ แต่ว่าทางนี้ลมพัดวีวีเย็นสบายดีครับ <laughs> บรรยากาศอยู่ชลประทาน เงียบครับผม ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนลงมาหาอยากหากินดอกครับ เพราะว่าน้ำทันได้มา ถ้ามีน้ำมีหยังคนจั่งสิลงมาครับผม ช่วงนี้เขาเจ้าก็เข้าดงเก็บเห็ดตามเลือก หลังนี้เงียบ หลังนี้ล่ะพี่น้อง ที่มันติดปลาค่อใหญ่ตัวละเป็นโล พุ่นเขาไปดึงเบ็ดไปลี้อยู่ในผักตบพุ่นครับผม พ่อใหญ่ชายก็ค่อยๆลากออกมา ไคอยู่บ่หลุด หลังนี้ก็เงียบครับผม เอ๊ะ คือเงียบบัดนี้ คือบ่คือช่วงหัวค่ำเนาะ ฟ้าก็เหลี่ยมมืบมาบมืบมาบ ทั้งฝั่งกำฝ่ายเมืองอุบล <laughs> หลังนี้ก็เงียบ เอ๊ะ หลังนี้ก็เงียบครับผม เงียบเชียบเลย เอ้า หลังนี้มีดึงครับผม นี่ดึง ดึง ดึง ดึงอยู่ครับผม นั่น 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 ดึงค่อยๆ นี่ นี่ครับผม นี่ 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 มีดึง มีดึง เดี๋ยวมาลุ้นกันปลาหยังครับผม มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ปลาอะไร ปลาอะไร ไอ้ช่อนป๊อกว่าแล้ว ไอ้ช่อนป๊อกกินเลิกซะด้วย โอ้ เออ ไคอยู่ ไม่ลึกเท่าไหร่ นี่ครับผม แต้มแรกแหกหมาน ไอ้ช่อนป๊อก ตัวละพอป่น มัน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  แหกหมานแล้วครับผม อ้าว หลังนี้ติดปลาหยังครับพี่น้องผม นี่ดึงค่อยๆ นั่นครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันปลาหยัง ปลาเสื่อมบ่ สงสัยสิเป็นปลาเสื่อมอีหลี ตาแดงๆ จีกซีก เสื่อม ปลาเสื่อม อุ้ย อ่ะ ปิ้งแซ่บเลยนี่ นี่ครับผม ปลาเสื่อม ปิ้งแซ่บ ยายแป้งเรามัก <laughs> สีแต่ว่าได้น้อย มันก็มีอาวุธคือกันเด่น มีหยังคือกันครับผม ต้องระวัง นี่ครับ ตัวงาม ใสๆงามๆเลย แต้มที่สองเป็นปลาเสื่อม เก็บเงียไว้หารุ่นอื่นเศร้า ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องผม หลังนั้นก็ยังเกิงเดืองเลย เกิงเดือง ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ หลังนั้นว่าไง ติดปลาหยังบัด ปลาเสื่อมอีกบ่ นี่ครับพี่น้องผม ติดปลาเสื่อมอีกบ่แนวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แม่นปลาเสื่อมบ่ ฮ่าฮ่า ปลาเสื่อมอีหลีพี่น้อง ใสสวยๆ สวยๆ ใสๆ งามๆ สองแต้ม โอ้ ยายแป้งเราได้ปิ้งละบัด ปิ้งปลาเสื่อม โอเค ปลาเสื่อมสอง ช่อนหนึ่ง ครับพี่น้องผม เป็นอันว่าคืนนี้บ่หมานปานใด บ่หมานนั่นล่ะ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม กับปลาเสื่อมสองตัวเท่านั้น อ้าว บ่เป็นหยัง ไว้ถ้าลุ้นมื้ออื่นครับผม บางเทื่อมื้ออื่นอาจสิมีหมานก็ได้ มันอาจสิขึ้นมากินรอบดึกๆ ครับผม ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเมือนอนก่อนครับผม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิด สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้มากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ขี้ฟ้าไหลต่ำ ขี้ฟ้าหนาครับผม อาจสิมีฝนตกลงมาก็ได้ คิดว่ามื้อนี้น่าสิตกอยู่ครับผม เช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม หลังจากมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้บ่หมานครับผม มื้อคืนได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวหนึ่งบ่ใหญ่ครับผม กับปลาเสื่อมสองตัว บ่หมานซ้ำช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำได้ตัวหนึ่งกิโล ได้บักกิโลตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง สองตัวได้ครึ่งโลครับผม มาเช้านี้มาลุ้นกัน สิหมานหรือบ่หมาน นี่หลังนี้เงียบครับผม ลุ้นกัน ลุ้นกัน เงียบอยู่ หลังนั้นก็เงียบ สิมีโตมีแต้มบ่ยามมื้อเช้านี่ กลางคืนได้แต้มเดียว <laughs> อิหยังก็เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้ทุกอย่าง รีบยามพี่น้อง เดี๋ยวฝนสิตกก่อน จั่งมากู้ทีหลัง กู้ทีหลัง กู้ทีหลัง เอา หลังนั้นเนี่ยไปคือคันจม คันจม คันจม นี่ครับผม คันจมดึงผักตบออกมา เดี๋ยวมาลุ้นกัน อยู่บ่อยู่ อยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ โอ้ ปลาค่อน้อย โอ้ย ปลาค่อน้อยติดบาดนี้ห้อยแข้ว ห้อยแข้วปลาโดล่ะคือ พุ้นน่ะ ก็ว่ากีกวีกอยู่ ปลาค่อกั้ง ปลาค่อกั้ง เอาไปปิ้งให้แมวครับผม <laughs> หากินเพื่อหมาเพื่อแมวนำ นี่แหละครับพี่น้องผม สภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ เอาบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม ไปลุ้นกันต่อ หลังนั้นไปเลย เอ้ย เอ้ย ดึงอยู่พี่น้อง ดึง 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 พุ่น คันโกงของน้องเลยบัดนี้ บึ้น บึ้นอยู่ครับผม ยังอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกันครับผม ปลายัง ปลายัง นี่ คันเบ็ดแข็งๆ มันดึงลงมาพี่ เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆ เบาๆ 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 โอ้ย ว่าแม่นบักละโล นี่ครับพี่น้องผม หนึ่งแต้มงามๆ <laughs> โอ้ย กินเลิก กินเลิก พุ่น กินลงไปฮอดวังสะพุง <laughs> อ่ะ หนึ่งแต้มสวยๆ หมานแหละครับผม เดี๋ยว ต้องใส่ไฟตัดเสือก โอ้ ลม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มมันๆ กับไอ้กั้ง <laughs> ไอ้กั้งหนึ่งตัว อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บเอาทีหลัง เงียบครับผม เงียบเชียบเลย หลังนี้ติดอยู่ครับผม โอ้ย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยมาติดอีกแล้ว พุ้นอะ ฮอยแข้วกัดแทะ ปลาค่อน้อยมาติดนี่มันสิมี ปลาใหญ่สิมากัดโลดครับผม พุ้นอะพี่น้อง ฮอยแข้วปลาใหญ่ มันคือบ่กินเบิดโต สวบเข้าไปเบิดโตมันคาอยู่ หยุดอยู่จูรูโลดเพียง มันกินหยัง หยุดหยุดหย่อนหย่อน พุ้นอะ ปลามันขึ้นมาง่อมพี่น้อง ปลาง่อมน้ำ เห็นพ่อใหญ่ชายมามันตื่น ครับผม เอาบรรยากาศฝั่งชลงามๆ ช่วงเช้าๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม มาลุ้นทางนี้กันต่อ ลุ้นทางนี้กันต่อ อุ้ย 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 โดนครับผม โดน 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 คุณ ดึง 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 ครับผม ดึง ดึง ดึงเข้าไปในป่าผักตบครับผม นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ลุ้นกัน ลุ้นกัน ปลาหยัง ปลาหยัง ออกมา ออกมา โอ้ สู้มือ สู้มือ โอ้ ขึ้นมาแล้ว ไอ้ดุกครับผม บัดนี้ ไอ้ดุกไซส์งามๆ พุ่น โตบักใหญ่เลย เหลืองอวยหวยครับผม เหลืองอวยหวย อ่ะ พอลาบ พอลาบ หมานแล้วครับผม ปลาดุกแต้มเดียวนี่ก็คุ้ม ตัวใหญ่ หยุด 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 โอ้ มันกางอาวุธเต็มที่เลย กางอาวุธเตรียมสู้เต็มที่ หยุด อย่าสู้ เก็บ นี่ครับผม มันหมาน มันหมาน มื้อคืนบ่กิน มากินรอบเช้า อ่ะ กินรอบใดก็ได้คือเก่าละ ถ้ามันกิน ถ้ามันบ่กินจั่งบ่ได้ ถ้ามันบ่ติดก็บ่ได้ หมานละครับผม ไอ้ดุก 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 <laughs> สุดยอด สุดยอด มื้อคืนบ่เห็นหน้าปลาดุกเลย มาเห็นหน้ามันรอบเช้า ดิ้นจนปลาผักตบแตกอีหลี ไปลุ้นกันต่อครับผม ได้แล้วไอ้ดุกหนึ่งแต้ม พุ้นล่ะพี่น้อง ปลาขึ้นมางอมน้ำครับผม มันคล้ายๆว่าฝนบ่ตกโดน น้ำเริ่มสิขาดอากาศ ขาดออกซิเจน ปลาก็เลยต้องขึ้นมาหายใจ ไปลุ้นกันต่อ เงียบเชียบอยู่ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ เป็นตาปลาขึ้นมากินเบ็ดอยู่พี่น้อง พุ้นผักตบ อยู่ในผักตบ ปลาหลายๆ เป็นชลประทานครับผม เป็นคลองที่เขาขุดอ้อมชล โอ้ คือเงียบแท้เนาะ นี่ปลา ปลาถ่าน้ำ ปลารอน้ำใหม่ ถ่าน้ำใหม่ แต่ว่าน้ำใหม่บ่มา หลังนี้เป็นไง บ่มี เงียบ ปลารอน้ำใหม่ อากาศหายใจก็เริ่มน้อยลง โอ้ ทำไมเงียบ เงียบแท้หนอ อู้ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง คือจั่งคันจมหลังเปียกอยู่ครับผม เดี๋ยวลุ้นกัน อยู่หรือบ่อยู่ หรือหลุดไปแล้ว อยู่ อยู่ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ ดึงเข้าไปเกี่ยวพันอยู่เลย นี่แหละตัวปลา หลุดไปเรียบร้อยพี่น้องผม หลุดไปเลย โอ้ เสียดาย เสียดาย ครับพี่น้องผม ยามมาฮอดตอนนี้ เหลือเบ็ดอยู่ประมาณบ่พอ 10 หลังดอก คือได้ปลา เฮาก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง กับปลาค่อตัวหนึ่งครับผม มาลุ้นหลังนี่พี่น้อง คันจมครับผมบัดนี้ นี่ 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 คันจมพุ้นอะ ฮอยดึงผักบุ้งแตกเลย ยังอยู่ครับผม ยัง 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 นี่ครับผม ยวบ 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 ยวบเลยบัดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันปลาหยังครับผม ผักบุ้งแตกเลยเลย อู้ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย ปลาหยัง มาลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกัน อู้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 ขึ้นมาขึ้นมา อู้เห็นหน้าแล้วครับผมไอช่อนไอช่อนไอช่อน อู้อู้อู้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ อู้ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผมบัดนี้ รุ่นใหญ่ครับผมบัดนี้ นี่พี่น้อง รุ่นใหญ่ครับผมบัดนี้ พูดอะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด ตัวนี้โลกลัวพุ่นละพุ่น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  อู้ ย้อนผักบุ้งแตกเลยครับผมดึงขึ้นมานักตึงๆเลยขั้นนี้ขั้นเบ็ดนี่จมลงน้ำ นี่ครับผม มัน นี่เบ็ดมาก่ออยู่ปากใครอยู่ ไปปลดไกลๆย่อมขี้ดินลงน้ำ แต้มสำคัญครับพี่น้องผม แต้มสำคัญเลยบาทนี้ ใหญ่ ใหญ่ยักษ์ โอ้ ได้ของใหญ่ ได้ของใหญ่อีกหนึ่งแต้มเป็นอันว่า ช่วงหัวค่ำได้อีกหนึ่งแต้ม ของใหญ่1 กิโลพอดี ครับ ตัวนี้แหละครับผม นี่พี่น้อง คุณครับผม มัน สุดยอดเลยครับผม สุดยอดสุดยอดลงถุงมัน เรียบร้อย นี่ครับผม สุดยอดสุดยอด อุ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ของใหญ่อีก เจอของใหญ่จนได้ เหลือเบ็ดอยู่ประมาณ5-6 หลังครับผมบาดนี้ แต่เบ็ดก็ดีอยู่เด้แต่ขอเบ็ด บ่มีอาการเหยียดหมานของใหญ่แหละครับผม ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาแต่หันที่ละเพิ่นมันจะเอเบ็ดอยู่นี่ โดนเข้าไปเต็มๆเลย เต็มกลืน หลังนี้วางใดเงียบ ทางนี้จะทำงานหรือเปล่า มีเพิ่มอีกจักแต้มบ่ จะมีเพิ่มหรือเปล่า หลังนี้เงียบอยู่ ยวบยวบยวบ มียวบมียาบอีกหรือเปล่า หลังนี้เงียบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย รื่นรื่นรื่น มันรื่นมันไหล หลังนี้ก็เงียบ สองหลังสุดท้ายว่ายังไง เหลือสองหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังรองบวยก็เงียบ หลังบวยเป็นอย่างไร หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็เงียบคือกัน ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าเบ็ดเฮาเบิดเรียบร้อย สรุปได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกใหญ่หนึ่งตัว กับไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งตัวครับผม กับปลาค่ออีกตัวหนึ่ง ปลาค่อตัวส่ำพอป่นล่ะครับผม หมานครับผม หมาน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 ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายด้วยครับเด้อ จะได้กะฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเลยครับผม มื้อแลงถ้าหว่านข้าวแล้วแต่เว็นก็สิได้ลงมาใหม่อีก มาแก้มืออีก มาซ้ำหมายเก่าครับผม อาจสิบ่เป็นหม่องเก่า อาจสิย้ายฝั่งไปทางพุ้นครับผม เพราะว่าถ้าได้ไปจักเทื่อ ย้ายไปเทื่อละฝั่ง ย้ายไปทางพุ้นก็ย้ายกลับทางนี้ครับผม ครับผม ขอให้พี่น้องเบิดสุคนอยู่ดีมีแฮงครับผม ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับผม ร่ำๆรวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ